มันบ่แน่นอนนี่มือ
จุดบุญบั้งไฟจุดบั้งไฟจ้า สาธุสาธุสาธุ ห่านบั้งไฟเฮา ขึ้นแล้ว
เออใส่
ฝนดีๆเด้อพี่ดีปีนี้ปีนี้
จับจุดเทื่อเดียวเลยบ่ดิ
แม่นตะเกียบเดียวนี่
เอาเทื่อเดียวเลยบ่
จุดบั้งไฟจุดบั้งไฟ จุดบั้งไฟสวยถวยย่าปะขาวบันดง
โอ้ขึ้นดีจังหลำเฮ็ดได้ไหนคือขึ้นดีจ้ะ
ขึ้นอย่างงามเลยนี่จุดบางนี่ของน้องพิมพ์เด้อค่ะดิ
แม่งขึ้นอย่างนี้แล้ว โอ้โอ้ไปเรื่อยๆเลยวะ
ไฮตี้จุดให้
เฮ้ยปวดเลยวะ
ไฮตี้จุดให้นะคะ
เจ้านี้ขึ้นดีแล้ววะ
บั้งไฟน้องพิมพ์ขอให้ขึ้นดีๆ ฝนดีๆนะจ้าเอาแต่ฝนล่มมาเอา เขาหลายๆเต็มเราเต็มสูริม ยุงว่ะ บุญบั้งไฟบุญบั้งไฟ ม่วนม่วน
ได้ความเนื้อไหน ได้ความเนื้อไหน
ว้าวขึ้นไปอีกแล้ว
เดินไปบ้านบ่ เที่ยวอยู่รักษารักอะไร
อ่าโทษนะ ขึ้นไปแล้ว บ่ขึ้นบ่ติ ขึ้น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 โอ้ ขึ้นไปอีกแล้ว สองใส่เลยติ
บอกว่าให้มาหาเนี่ยยามเนี่ยยามนี่เอามามาจุดให้หลานเนี่ยนี่
มามาจุดจุดใจเย็นเย็นเลี้ยงคิ้วค่ะเลี้ยงคิ้วเป็นจุดให้เบิดทุกอันเลย เป็นจุดให้ทุกทุกอันเลยโอ้
เอาเอาเอา
ไปพิมพ์ขึ้นไปพูดแม่ไปโฮม ว้าย
เอาเอา
มัวหลายมัวหลาย
ไป
ไล่กันแล้วนี่พี่น้องเทิงย้านเทิงม่วนเทิงอยากเบิ่งเทิงมัก เทิงย้านอันตรายอยู่ค่ะต้องระวัง ไปพูดแม่ ไปหาแม่อยู่พูน แม่รอเบิ่งบุญบั้งไฟคราวเดียว เดี๋ยวสิเอาไป
สองตัวมันยังไม่ได้ตักไหล เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาให้ข้า ขอสูบลง
ว้าว ขึ้นห้านแล้วพี่น้องขึ้นห้านแล้วมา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  จุดบุญบั้งไฟนำกันจ้า วู้ โอ้โอ้ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น เพิ่นจุดบ่ไป มันจะสู้อยู่สิล่ะมันก็อันตรายอยู่จ้ะ ไปพูดแม่ไปถ่ายอยู่รถมอเตอร์ไซค์ลูกเลยเด้อไป
เอาไปยังอำเภอไหนก็
กินดีอยู่โอ้ของน้องวิ่งกินอย่างดีเลยว่ะค่ะ ไปเลยไปสาธุสาธุบายบายนะคะ เอาบุญบั้งไฟมาฝากพี่น้องเท่านี้นะจ๊ะ บายบายจ้าฝนดีด้วยจ้าบ้านดงใหม่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนจ้าบ๊ายบายค่ะ